ส่วนนี้บ้านพ่อผินครับ บ้านหนองบัวอำเภอเถินจังหวัดลำปาง 1181บ้านเลขที่ครับพี่น้องจ๋าโอ้โหท่วมเยอะเลยครับพี่น้องจ๋านี่ นู่นหลังบ้านอีกเดี๋ยวเราแวะเข้ามาสัมภาษณ์แกหน่อยเหรอเป็นจะได้พ่องลุงผินพ่อผิน ครอบพร้อมครอบครัวครับอ๋อ นี่นะ เอ็นดูอ่ะ เดี๋ยวหาที่จอดเลยดีๆก่อน ตับ ตับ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  ตับอึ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 บ ความทุลักทุเลและความอยากรู้อยากเห็นของบะเสือน้อยมันได้ที่ไหนอ๋อสวัสดีครับนี่ไอ้หนุ เดี๋ยวโอ้โหผมขอจับเรือกัน ไอ้หนุถือโทรศัพท์คุยเลย สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลนี่เนาะ เดี๋ยวผมผูกเรือกัน มาขอเที่ยวบ้านหน่อย ขออนุญาตนะครับ ตีนเจ็บมาเยี่ยมบ้านพ่อผินครับพี่น้องจ๋านี่โหบ้านคนบะเก่าบะแก่นะนี่ น้ำท่วมทุกปีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ปีนี้ก็เอารับเรื่องหน่อยนะใช่ไหมฮะ เจอยังตะขาบหนูงู ยังไม่เจอถ้าเจอนี่เสร็จนะครับบ้านนี้หากินเก่ง <laughs> ไม่เหลือไม่รอดเนอะเขาบอกนี่น้องเบิร์ดโอ้โห อ้าวพ่อผินไปไหนนอนบ้านนอกเหรอ อ๋อนี่ ลูกๆหลานๆอยู่กันครับพี่น้องจ๋าดูหลังบ้านโอ้โห ทำอะไรกินครับน้องเบิร์ด อ๋อผัดไทยซื้อมากินเนาะโอเค โดท่วมหลังบ้านก็ท่วมครับพี่น้องจ๋า ห้องส้วมยังอยู่ได้ก็โอเคแล้วครับ <laughs> นี่โอ้โห พี่น้องจ๋า บ้านหนองบัวอำเภอเถินติดกันครับติดกับบ้านผมนะครับพี่น้องจ๋า143/2อันนี้181โหเลขสวยฮะจากผมวีเจเสือน้อยมีอะไรจะบอกคนทางบ้านไหมฮะสู้ๆเนาะ คนที่กำลังประสบอุทกภัยเหมือนเราเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับนะขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับโอ้โหขอบคุณครับที่มาเยี่ยมเยือนบ้าน ขึ้นมาสัมภาษณ์เป็นเหีย <laughs> เลิศทั้งที่ตัวเก่าก็เจ็บตีนน้อยสุดยอดเลิศอ่ะบ้าบอคอแตกคนบ้าโซเชียลไปอย่างนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> จัดไปกับผมวีเจเสือน้อยพาท่านแอวบ้านหนองบัวอำเภอเถินจังหวัดลำปางโอ้โห โน่นโอ้โห สุดยอด โอ้ย ตามนั้นมืดละเดี๋ยวจะรีบออกก่อนไปก่อนเดี๋ยวมันมืดถ้าหาทางไปมาได้พายเรือก็บอกเป็นตามนั้น